อะไร
เสียงเตือนความดันในห้องสัมภาระตกครับ
ลดเพดานบินไป10,000 ฟุต
ฉันรู้คนพวกนี้มีความหมายกับแก จะให้เลือกว่าใครจะเป็นเป้าแรก
ฉันไม่ชอบเลือกเป้าจากระยะไกล ถ้าจะเล่นใครขอประจันหน้าจ้องตาต่อตา
ก็ได้ งั้นเมียแกก่อนแล้วกัน
เครื่องบินสวย ชักอยากได้สักลำ
แค่เลิกคิดไปเลยยังไม่เข็ดกับเครื่องบินอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ
เอาล่ะ มาเถอะไอ้หน้าแผล มีไอ้พวกเวรต้องจัดการเว้ย
ขอภาพวงจรปิดเดี๋ยวนี้
เซอร์ไพรส์
แกควรตายไปแล้วนี่
เรียบร้อยแล้ว
Hoy manejas tú. Te dije desde el principio, yo no voy a manejar.
มีผู้บุกรุกเข้ามาทางห้องสัมภาระรีบไปจัดการด่วนเลย
ให้ตายเถอะแม่ ไม่หลบเส้นประสาทเลยนะ
อุ้ยเงียบนะอย่าโวยเป็นเด็กๆนะ
ไปหานักบินเอากุญแจดอกที่สองรอสัญญาณ
ฝากทักไซเฟอร์ด้วย
ทอเรโต้ทำตามสัญญาไหมแม่
เขาเอาของชิ้นนี้มาให้แล้วอย่าใครให้แตะ เจ้านี่แกะรอยไซเฟอร์ได้แต่ลูกจะลุยเดี่ยวไม่ได้เพราะงานนี้ต้องทำสองคน
ได้ ผมพอมีพรรคพวก
ไม่ลูกต้องพาน้องไป
ไม่
ต้อง ทอเรโต้รู้น้องอยู่ไหน เขามีเครื่องหามันมองเห็นทุกอย่างชื่อว่าเครื่องเนตรเปรตหรืออะไรนี่แหละ
ชื่อตาเทพต่างหาก
เออนั่นแหละเหมือนกันนะ
ไงผมก็ไม่พาโอเว่นไปหรอกโอเค มันไม่ไหวหรอกแม่
เขาเป็นน้องลูกเด็ก เป็นลูกแม่ เป็นครอบครัวเรา คนครอบครัวเราต้องไม่ตาย ในห้องขังเน่าๆแกพูดถึงโอเว่นอย่างนั้นได้ยังไงแม่ไม่อยากจะเชื่อเลยปวดใจจริงๆแกทำลายจิตใจแม่ได้ลงยังมีความเป็นพี่อยู่ไหมก็แน่
ก็ได้หรอกแม่ก็ได้ก็ได้ ดราม่าตลอด โอเว่น
เข้าที่แล้ว
เปิด เข้าแล้ว ได้ของแล้วทอร์เรโต ครบตั้ง5.5 โล
แกทำให้ฉันยิงพลาด จะทำอะไรของแก
ฉันจะจ้องตาต่อตากับแก นี่สำหรับเอเลนา